อะไร
ไม่เดี๋ยวขึ้นไปเนี่ยจะมีจุดที่โจบอกมีจุดเอากระเป๋าวาง
เชี่ย
เท่าไหร่
20
20
จานแจ็คลงเว้ย
เป็นเด็กเลย
จริงเหรอ
ยัง เดี๋ยวเราจะไป ตัวเพ่งกันนะครับภูทับเบิก นี่แก๊งรอเลยเยอะเลยมากันประมาณ10 คน
เป็นครั้งแรกเลยนะปอ
เป็นครั้งแรกเลย
ที่เราแบกกระเป๋ากันหนัก
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับเริ่มยศ
ของผม15ครับ
15พี่อาร์ม16 15
ไม่ได้ช่าง
ไม่ได้ช่าง
ไม่อีกแล้วตอนนี้
น้องน้ำมนต์เท่าไหร่ครับ
10ประมาณ10
10โคตรเก่งโจเท่าไหร่ครับ
14.5
พี่ติง
12
12พี่พีเคเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณ 50-60อะครับ
ครับ
น้ำหนักตัวผมนะ
โอ้โหใช่เหรอ
ของผมประมาณ20เดี๋ยวระยะทางประมาณรวมๆประมาณเท่าไหร่
93
93 ถึง 95 แต่ว่า
นี่เราไปคืนเดียวนะครับไปคืนเดียว
ไปคืนเดียวกัน
คืนเดียว
แล้วจะแบกกระหาอะไรเยอะแยะ
ชาบูไงเฮีย
โอเค
ใครไม่รู้ไม่อยากแดกชาบู
มันมีคนถอดใจกันหมดแล้วไหมแต่มันมีคนนึงบอกยังไงผมก็จะเอาไปครับ
เรา
แล้วผมเป็นคนแบบว่ารักเพื่อนไง
แล้วยังไงอ่ะกูก็ต้องช่วยไง
โอเค
ไม่แต่ผมไม่ได้แบกกว่าชาบูอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะออกเดินทางอีกสักประมาณ10 นาทีฮะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าทางแต่ละที่เนี่ยมันโหดขนาดไหนโอเค ได้ล้อใหม่
ทางแล้วพี่
ศูนย์แล้ว
โจเกิดปัญหาอะไรพี่ รถตัวแรงเกิดปัญหาอะไร
กอไม้
กอไม้
กอไม้แล้ว
ล้อใหม่
ได้ล้อใหม่อีกแล้ว
สุดยอดโหเนี่ยเราผูกกันเต็มเลยฮะ
ลำบากลำบน
เรายาปลาปิ้งผักโอ้โหหมูเต็ม
วันนี้เอาแมวป่าหูแดงไปนะ เราไปเทสกันว่ามันจะเป็นยังไง
โอเค
ตอนนี้โวลต์ของผม คือ 150.7 โวลต์
เสียงม้าหายไปแล้วใช่ไหม ม้าเสียงหนู
อันแน่ อะไรนะ Hermes Edition Hermes Edition
เฮเมส
ไปยัง มาขึ้นล้อ
สวัสดีทุกๆคนนะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้มาผจญภัยกับล้อเดียวแต่ครั้งนี้ถือว่าโหดกว่าครั้งไหนๆครับนอกจากเราจะขี่ล้อข้ามภูเขาข้ามดงป่ากันแล้ว
ครับ เดี๋ยว ครับ
เรายังต้องแบกเป้ชุดเครื่องนอน แล้วก็ชุดทำกินหมายหลักเราวันนี้คือไปนอนในป่า
เป้า
โดยใช้เปลแล้วไปซดชาบูกินกันข้างบนครับออกเดินทางกันวันที่ 23 เดือนธันวาปี 2023 เวลาบ่าย 2:40 ซึ่งถือว่าเป็นเวลาที่ช้ามากตอนแรกเราตั้งใจจะออกเวลา
ครับ ตอน
10 โมงครับเมื่อเรามีคอนเทนต์ไปนอนผูกเปลดูดาวและกินชาบูกันข้างบนทำให้เราออก
ครับ
late ไปถึง 4 ชั่วโมงเลยครับ โดยเราได้จอดรถไว้ที่อนามัยเข็กน้อยและเริ่มขี่ล้อมาจากตรงนั้นครับ โดยทริปนี้เราต้องคัดคนที่จะไม่เป็นภาระซึ่งกันและกัน เพราะว่านอกจาก skill การขี่ล้อแล้ว เราต้องแบกเป้ที่หนักกว่า 10 กิโล รวมถึงขึ้นเนินชันป่ามีรากไม้และทางแคบ
ผ่าน
การที่เรามี skill ใกล้เคียงกันทำให้เราไปกันได้ไวและไม่ต้องเป็นห่วงกันมากครับ น้ำหนักตัวผมอยู่ที่ 72 บวกกับเป้ 20.6 กิโล ตั้งแต่ขี่ล้อมาก็ไม่เคยมีภาระโหลดเยอะขนาดนี้เลย เลยเป็นความท้าทายใหม่ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ เพื่อพิสูจน์ว่างานเนี่ยผมจะเอาอยู่หรือเปล่า ทริปนี้เรามียอดมนุษย์กันถึง 10 คนเลยครับ แต่ละคนก็เก่งๆแล้วก็ฝีมือทั้งนั้น ฉะนั้นผมก็เลยเป็นห่วงตัวเองมากที่สุดเพราะห้าวแบกเป้ไปถึง 20 กิโล อากาศที่เราไปขี่ช่วงนี้ค่อนข้างเย็นเลยครับ ตอนกลางคืนได้เจอเลขตัวเดียวแน่นอน จากที่เราได้ดูพยากรณ์อากาศไว้ ถุงนอนที่เราเตรียมมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าครับ เพราะอากาศทั่วไปไม่ได้เย็นดิ่งลงถึงเลขตัวเดียวขนาดนี้ ประเด็นคือผมไม่ได้เตรียมเสื้อกันหนาวไว้ต้องขอบคุณพี่เจียที่ให้ยืมเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ
ด้วย
ไม่งั้นกลางคืนแย่แน่ๆเลย ถ้าเราขึ้นเป้ถูกวิธีแล้ว เป้จะโอบรัดร่างกายเราให้อยู่จุดสมดุลที่สุดทำให้เป้หนักนั้น เวลาขึ้นเป้แล้วสบายหลังมากครับถามว่าทำไมเป้ถึงหนักขนาดนั้นที่หนักเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยครับ น้ำครับ น้ำเนี่ยจำเป็นมากๆครับเราคุยกันว่าเราจะมีน้ำกองกลางแบกขึ้นไปคนละ1ขวดใหญ่ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่พอแน่เลย ผมก็เลยแบกเพิ่มอีก 2 ขวดใหญ่ บวกกับบังคับแบกอีก 1 ขวดใหญ่ รวมเป็นสำหรับน้ำกองกลาง ผมให้ไป 3 ขวดใหญ่ ผมเคยมีประสบการณ์เดินป่ามาก่อนนะ การขาดน้ำเนี่ย โอ้โห บอกเลยครับ เป็นอะไรที่ทรมานสุดๆ เลยเตรียมเหลือดีกว่าขาดทริปนี้เกิดขึ้นได้เพราะพี่โอ๊ตเคยมาขี่บริเวณผาตัด
ครับ
1 2 แล้วก็ 3 แต่ว่าเขายังไม่เคยไปทะลุตั๋วเพ่งที่ออกภูทับเบิกได้ เขาก็เลยอยากจะจัดทริปคาใจ เพื่อที่จะเริ่มต้นจากเข็กน้อย ผ่านผาตัด 1 2 3 ออกตั๋วเพ่ง แล้วก็ทะลุภูทับเบิกทำให้ได้วางแผนและดมพลรวมทีม The Avenger ไปนอนในป่าและพิชิตภูทับเบิกกัน ช่วงทางก่อนจะขึ้นเขาก็จะเป็นพื้นที่ชุมชน ให้เราลองได้จัดระเบียบร่างกายกับภาระเป้ที่หนักอึ้งไว้ที่ขี่ทางลาดง่ายๆจะไหวกันไหม
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough.
2023 นี้นะครับ เป็นการหนาวส่งท้ายปีกันเลย ผมหมวกแบบเบาๆ ก็มันเป็นโหลดอะแค่เปก็เยอะแล้วก็เลยแบบลดโหลดไปที่หัว พยายามขี่ให้ปลอดภัยครับขี่นิ่งๆเรื่อยๆจะไม่ได้ห้าวไปโชว์ห้องห้ากันละ โอเค
Don't stop, turn it up. Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We're going hard. Pour some more into my cup. Sparkling star. Crystal glitter all over. Get in my car. Let's go to my favorite.
เหมือนหัดใหม่เลยแกว่งไปแกว่งมา เวลาคือยากขึ้นล้อนะใช่ครับขึ้นล้อยาก นี่ยังไม่เจอเทลเนี่ย
Berry cream. My lips taste just like sugar. Compared to me, you look like an amateur.
อ๋อแล้วครับเรามาถึงฝุ่นแรกกันแล้วทาง trail เริ่มมาทางชันเริ่มขี่นิ่งๆเรียบๆง่วงๆมานานชากความเร็วยืดเส้นยืดสายกันหน่อย
เอ้า มี ขอกระ
โอ้ยขอขวาหน่อย โอ้ย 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 ไปดิ โอ้ยข้างหน้ากูช้าว่ะพี่เคไปแม่งเลย เฮ้ยไปดิ ไปนี่แหละ ไปดิ ขวาไปดิ โอ้ยปวดว่ะเฮีย โอ้ยจะตา
โอ้โหเล่นกันซะฝุ่นตลบอบอวนกันหลังเนี่ยกินฝุ่นทรายเข้าปากเคี้ยวไปเนี่ยนึกว่าเคี้ยวน้ำตาลทรายครับเล่นซะหัวเหนียวกันเลยนะใครขี่หลังอยู่หลังก็ต้องขอโทษด้วยนะฝุ่นน่าจะหนาน่าดูเลยอะกลุ่มหน้าเนี่ยเหมือนอัดอั้นกันมานานหวดกันเต็มที่ตามไปถ่ายหน่อยดูซิว่าจะดุแค่ไหนกัน
อยู่เลย
ขวาเลยจ้า โอ้โหเบรกนี้หมายหลังลวงหลัง โอ้โห ทางขึ้นเนินแล้วช่วงนี้ ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะแบบว่าเพราะว่าเพื่อนๆขี่ฝุ่นตลบ เหมือนเคี้ยวแบบว่า เคี้ยวน้ำตาลทราย เชื่อ ดูลายแม่นๆ
เวลาขี่เป็นกลุ่มเนี่ยสิ่งที่กลัวเลยกลัวว่าจะชนกันเองครับจริงๆจังหวะแซงให้สัญญาณมือกันหน่อย
เนี่ย ควร
อย่าปาดหน้ากันนะจ๊ะ
นะพี่จอจอเข้าไลน์ผมเฉย
โอ้โหดันเนินครับดันเนิน ดันเนินดันเนิน ไปไปไป โอ้ยวิวดีจัด เลยรู้เหรอเอา เดี๋ยวจอดชัวร์เปล่า
โอเค
รถมันไปทางนู้นไง
เนี่ยตามผมมา
ไป
เราจะตั้งแคมป์มาตรงนี้แหละ ไม่ไปแล้ว
จำทางได้ไปเลยอย่าไปยิงรถตรงนี้ ข้างหน้านะครับข้างหน้าเราต้องเดินดึงชันไว้ ตรงนี้ โอ้โห หิน
เส้นทางตรงนี้ค่อนข้างดีเป็นหินกรวดสลับกับทางปูนเราว่าเป็นทางสวรรค์ของนักขี่ล้อเลยเส้นนี้เราขี่กันมาตรงนี้ก็ประมาณ 10% ของจำนวนระยะทางทั้งหมดไม่ทันไรก็เริ่มมีคนบ่นว่าปวดหลังแล้วงานนี้กลับไม่ได้แล้วนะต้องอึกทึกทนเท่านั้นตอนนี้ทางดีๆก็เริ่มจะหมดไปแล้วทางต่อไปเนี่ยเริ่มจะต้องใช้ skill ทักษะแล้วก็กำลังเครื่องกันแล้วครับ
นี่ไงมีรถ service ให้ด้วย
ดูจากกล้องดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ของจริงนี่ชันมากเลยขาลงอ่ะ
ทิ้งระยะด้วยทิ้งระยะด้วย
เอาไป เอาลองดูดิ
เล่นดีเปล่าพี่โจ๊ก ของเก็บคอนเทนต์แล้ว
โอ้ลงเนินชันนะครับ ลงเนินชันนะครับ ใช้ได้ โอ้โหตอนนี้มันแบบว่า จริงๆถ้าตัวเปล่ามันก็โอเคนะแบบ กระเป๋า20 โลนี่มันก็เกินไป
มาถึงตรงนี้แล้วกลับไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิด เอาไปก่อนเลยไปก่อนเลย
โอ้ย20 โลว่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยจานแจ๊คเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขาลงได้ไงเฮ้ยอะไรวะอะไรวะเฮ้ยจานแจ๊คลงเว้ย เหมือนเด็กเลย
เนินรับแขกเนินแรกก็หอมปากหอมคอกันเลยทุกคนผ่านกันมาได้อย่างปลอดภัยครับถือว่าเครื่องเอาอยู่ไม่ฮีทด้วย
เฮ้ยเร็วๆกว่านี้ดิอย่า ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไง20 โลด้วย โอ้
พี่โจอยู่คนเดียว
ใครลงอ่ะ ใครลงอ่ะ
พี่โจ
ใครลง
เนี่ยแหละครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือห้ามลงกลางเนินขาเราลงพื้นเราได้เหนื่อยเข็นขึ้นเนินชันน่ะบอกเลยว่าเหนื่อยมากฉะนั้นพอรู้ตัวว่าไปไม่รอดแล้วรีบหลีกทางให้เพื่อนเลยครับอย่าไปบังลายกันครับไม่งั้นแย่แล้วเป้หนักๆแบบนี้นะขึ้นทีอ่ะมีร้องเลยอ่ะ
ทางชันมากครับตรงนี้ เอาขาลงไม่ได้เพราะว่าขึ้นยากมาก น้ำหนักมันเยอะด้วย อย่าหยุดนะหมดรายกลางทางเลยนะ ก็ยังมาอยู่นะ โอเค
3 2 1
มาจุดนี้นะครับน้ำนะฮะ
ตรงนี้ฮะ
เละโคลนเลย
อุปสรรค ไม่รู้จะไปทางไหนเลยไหน
เราจะให้คนที่อายุน้อยสุดไปดูนะครับ
คราวที่แล้วมันมีตรงนี้
โอเคน้องน้ำมนต์เดินดูดิว่าลายไหน ไปเร็ว น้ำมนต์ไปเดินดูลูก ดูดิว่าลายไหน
ตอนนี้เราก็ผ่านจุดที่เป็นแอ่งโคลนแล้วก็น่าจะยากที่สุดในทริปนะเพราะว่าเราต้องเข็นกันหรือเปล่านะ ดูล้อแต่ละคนก็เต็มลายครับ ร่องข้าวโพดก็เต็มลายกันเลย แกงดูเขากำลังกันอยู่ เดี๋ยว น่าจะได้เกือบครึ่งทางแล้วครับ ครับเดิน VIP ครับตรงนี้ ทางไปผาตัด อึ๊บ น้ำหมักกระเป๋า เนิน VIP ครับผาตัดครับผม น้ำหนักประมาณ90โลครับรวมน้ำหนักผมด้วย
แรงครับผมแรง
โอ้ใช้ได้เลย แจ๋วว่ะ
ลิ้นมาง่ายๆลิ้นมาง่ายๆดู
แจ๋ว ขึ้นได้นะครับลิงก์ ลดลง เดี๋ยวขอไปนะครับ
และแล้วเนิน VP เราก็ผ่านมาได้ครับ ผมนี่ประทับใจ Veteran Link มากเลย น้ำหนักตัวผมรวมเป้สัมภาระ 90 โล แต่ขึ้นโดยไม่มีอาการของมอเตอร์ว่าเหนื่อยเลย บอกเลยว่ารอบเนี้ยรถช่วยคนสุดๆครับ
ผาตัดโอ้ใช้ได้ครับ นวดมาเบาๆ รถแรงนะครับโอ้ถือว่าผ่านเลยโจทย์นี้ ลิงครับไปเทเลลิงเจ๋วมากๆมาจากไหนครับ ข้างบนอ๋อครับผม สวัสดีครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับไม่มีเสียงมอเตอร์กึดกัดเลย เนินหนักๆแล้วผมแบกเป้20 โลเนี่ยแบบโอ้ยไปได้แบบไหลๆเลยครับ โอเคประมาณนี้ครับ แปลว่าเนินทับแขก confirm ว่าขึ้นมาได้สบายๆลิง ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ
Too much time spent, too many nights that I felt dead. Too many nights I grabbed my own chest. Saw my own dead. Said it's all in my head.
All in my head. Tell me all the reasons that you walked out of the door ได้ยังทั้งๆที่ทุกๆคืนยังมีเสียงเธอก็นอนให้ฟัง วันนี้ฉันยังไม่พร้อมทั้งนั้น Oh มันคืนไม่รู้กี่ครั้งนอนดูแต่แชทเดิมๆมันจอซ้ำๆวันนี้แค่ขอได้คุยกับเธออะไรก็ยอมทั้งนั้น I promise not to cry แต่ว่ามันร้องไม่ยั้ง Oh, oh yeah.
She'll do better on her own. This house don't feel like
ให้ดูทางหน่อยครับโห ทั้งรากไม้ทั้งอะไร ดูเป้ผม
ณเวลานี้ก็ใกล้6 โมงเย็นแล้วครับอาจจะเป็นเพราะเราจอดบ่อยพักบ่อยเพราะความเหนื่อยล้าครับก็คงเป็นเพราะเป้ตัวดีที่เราแบกกันมาทำให้เราได้เหนื่อยมากขึ้นพักถี่ขึ้นกว่าเดิมครับแต่ก็ถือว่าเรามาได้เรื่อยๆและเร็วสำหรับคนที่ขี่ล้อและมีเป้อยู่บนหลัง10
ทำ
โลบวกตรงนี้ขอให้เครดิตพี่โอ๊ตผู้นำเลยเขาคอยทั้งเร่งทั้งบอกให้เรารีบบอกพัก1
ตรง
นาทีแต่ออกภายใน5 วิผมแล้วนึกถึงค่ายกักกันทหารเลยเสียงที่เขาตะโกนบอกมานั้นทำให้ร่างกายเราเนี่ย
กระตุ้นอยู่ตลอดเวลา
เช่นคำพูดที่เราได้ยินบ่อยพัก1 นาทีช้าดิยังอีกไกลเลยนะเดี๋ยวมันจะมืดคำเหล่านี้คอยหลอนประสาทผมอยู่เรื่อยเลยเชื่อไหมครับคำเหล่านั้นอ่ะมันทำให้ร่างกายเรามีก๊อก3ก๊อก4ขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้บอกได้เลยครับล้อนี่แข็งแกร่งมากคนเริ่มไม่ไหวแล้วบางคนก็เหนื่อยคนก็ล้าบางคนก็ตะคริวเริ่มขึ้นแล้ว
ช้า เดี๋ยว ทำ บาง บาง
ไปไงก่อน ไปไงก่อนดี เจอร่องเข้าไปอย่างงี้ก็จอดดิจ๊ะ เจอร่องอะไรก็จอดแป๊บนึงนะ โอ้ยแป้นไม่ชนนี่หว่า ไม่กล้ามาอีก โอเค โอ้โห ทางแคบครับ หยิบกล้องมาถ่ายนิดนึง โอ้ แม่เสียดาย จริง
ไปต่อเลยสามแม่งอยู่นู่นเลย
ตอนนี้เราถึงตรงไหนกันนะครับ ผาตัดสอง
ตัดสอง
จอดสองจอดสอง
อันนี้แค่แวะเข้ามานี่หว่า
สุดยอดเนอะ ทางพวกนี้ครับ แบกไปอีกต่างหาก ฟึบ ฟึบ
เรา skip จนมาถึงเราตั้งแคมป์กัน จริงๆก่อนที่เราตั้งแคมป์กันมีอะไรหลากหลายอย่างเลยครับเหตุการณ์แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเอาไว้ว่าช่วงนั้นเนี่ยเหนื่อยล้าเต็มที่บวกกับแบตกล้องที่หมดผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับเราออกมาจากผาตัดนั้นก็แทบจะค่ำมืดกันแล้วกว่าจะถึงตัวเพลงนั้นเป็นทางที่มืดมิดตลอดทั้งทางเลยและเรายังหาที่ตั้งแคมป์ไม่ได้ พอฟ้าเริ่มมืดเราเริ่มแบ่งกลุ่มเป็น 3 กลุ่มด้วยกันกลุ่มหน้ากลุ่มกลางแล้วก็กลุ่มท้ายครับก็ผมเองอยู่กลุ่มกลาง กลุ่มหน้าก็จะมีพี่โอ๊ตครูติงแล้วก็จานแซกกลุ่มกลางก็จะมีผมน้องน้ำมนต์แล้วก็พี่จอจอก็จะมีพี่พีเคพี่อาร์มแล้วก็พี่บีมลืมกลุ่มหน้าอีกคนไว้ครับมีพี่เจี๊ยแล้วก็พี่นิ้งหน่องด้วยก่อนที่จะถึงที่ตั้งแคมป์กันเนี่ยผมเหนื่อยล้าจนตะคริวขึ้นนะต้องขอบคุณน้องน้ำมนต์ด้วยที่เอา power gel มาให้ผมลูดดื่มทำให้ผมเนี่ยมีพลังฮึดสู้จนไปถึงที่ตั้งแคมป์ได้จุดที่เราตั้งแคมป์กันก็จะไม่ค่อยมีลมแรงเท่าไหร่มาถึงแล้วก็รีบกางเป flysheet พร้อมที่จะพักผ่อนกันณเวลานั้นชาบงชาบูไม่ค่อยมีใครอยากกินกันแล้วพอผมเห็นอย่างนั้นผมก็รีบตั้งเตารอน้ำเดือดเลยกินกันจนเสร็จและกิจกรรมต่อไปถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับเราตั้งใจเอาของขวัญขนาดไม่เกินฝ่ามือขึ้นไปจับฉลากกันข้างบน
ถือว่าเอ้ยไม่ได้ดิเพราะเดี๋ยวมันได้ชนเนาะ
ต้องบอกเลย
เดี๋ยวมันชนไปครับ
ชื่ออะไร
แล้วก็มาจับต่อ
เจียได้ของเจียพี่โอ๊ตได้ของเจียนะแต่เจียจับต่อ
ใช่แค่นั้น
โอ๊ตเฮ้ยเฮ้ย
จริงวะเนี่ย
เฮ้ย
จริงวะเนี่ย
สมพงษ์ว่ะ
เริ่มใหม่ก็เริ่มคนใหม่
งั้นก็เริ่มต่อไปเลย
เริ่มต่อไปเลยอ่ะน้ำมนต์
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้โหชุดดุดปุ้น
ผมไปให้ข้างล่างนะ
ได้ของตัวเองอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จับใหม่ ตัวอะไรเนี่ยฟังนะไหน
ปอ
ป
ปอจับ ไม่ใช่เหลือจริงคนเดียว <laughs> ใช่ของตัวเอง
ได้ของพี่พีเค
พีเค
พีเคจับให้เลยป่ะ
เหลือเรา พีเค
ต้องให้เลยให้เลย
นี่
โอ้โหแม่งห่อมาอย่างดี
กูแม่ง no service นะเอ้ยยังมี
เหลือตีขอเล่านั่นนะ เรา
เราก็เล่า
อาร์ม
จับ
ไม่อาร์ม
ไม่ต้องแล้วนี่
ผมแล้วผมได้ของใครอ่ะ
ก็ได้ของน้ำมนต์
นี่ไงถ้าอ้าวผมได้ของน้ำมนต์หรอ นอมอน
แล้วผมก็ได้ของตัวเองดิ
ไม่ได้
ไม่เพราะฉะนั้นผมได้ของน้ำมนต์
ใช่
อาร์มก็ได้ของผมไป
จบ
อ่ะ
แล้วผมให้ใครอ่ะ
ให้พีเค
ให้พีเค
โอเค
จบ
อ่ะ
เป็นการจับฉลากเขาเรียกว่าอะไร
โอ้มันเป็น
แล้วใครได้ของผมไป อ๋อ
ใครได้ของผม
นี่ไงอะไร
ผมเป็นแพดนะครับเป็นแพดแล้วก็อันนี้เป็น veteran
นี่ สุดยอดว่ะ
ผ่านทุกด่าน
อะไรเนี่ยได้อะไรเนี่ย
ไม่ใช่นั่น
เป็นไกลตัดเล็บจากสวีเดน
โอ้โห
เจ๋งไกลจาก
ธรรมดาสุดเลยวะ
1,300 กว่าบาท
เฮ้ย
มีคลิป
อะไรอ่ะ
มีคลิปแถมอ่ะ
ไกลตัดเล็บจาก
ไกลตัดเล็บ
สวิตเซอร์แลนด์
พี่ซื้อต่อพันเท่าไหร่นะ
1,300
ให้1,400เอาป่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาป่ะเอาป่ะ
แลนะ
เดี๋ยวโอนให้
เอา
จริงไหมเนี่ย
เออ
กูให้กูบอกกูจะบอก2,000
ระเบิด
เดี๋ยวปอเสียใจ
ได้ใจป่ะได้ใจป่ะได้ใจป่ะ
เลย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแคมป์กันง่ายๆของเรานะเราตั้งแคมป์กันบริเวณถนนขนาดประมาณ 4 เมตรกว่าทางก็ไม่ได้เรียบอะไรครับแต่พออยู่ได้พอจะตั้งโต๊ะไฟแล้วก็เก้าอี้ได้ของที่แบกเข้ามาได้ใช้กันทุกอย่างรู้สึกไม่เสียดายสักชิ้นเลยครับที่แบกมาเมนูที่เราทานกันไม่พ้นชาบูแน่นอนเพราะเราแบกกันทั้งแต่ข้างล่าง
ขอบคุณปอมากครับที่เอา
11
ถ้วยถังกะละมังหม้อมาให้พวกเราแบกขึ้นมากิน ล้มลุกคลุกคลานก็พอชาบูเนี่ยแหละไอ้สัส
มีอุปกรณ์ให้น้องไหม
มาม่าครับมีไหม
แก้วเอามาม่าก่อนนะ
เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะ
น้องปอจะแกะของขวัญนะครับ
ไก่ยากด้วย
โอ้โห
หลายชั้นด้วย
เฮ้ยถุงยาง
จริงเหรอ
ถุงยาง
ไอ้นายเหี้ย
โอ้
ดูถุงยางจากไหนไอ้สัตว์
เฮ้ย
0.01
เฮ้ย
0.01
เหี้ยเฮ้ย
บางพิเศษ
แล้วกลับไปนี่โคตรเหี้ยเลยนะ
อืม อืม เออ
นี่ขอบคุณมากเลยครับหมดอายุยังวะเอ้ยหมดอายุแล้ว2 ปี 2023
หมด
กูจะใช้ไงเนี่ย
หมดอายุมะรืนนี้พรุ่งนี้ต้องไปใช้
ไปใช้ด้วยบังคับกันด้วยเหี้ย
มีสอง
แหม่เมื่อคืนขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับพี่พีเค ถุงยางทุกวันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยเช้ามาก็แทบจะไม่ได้ถ่ายอะไรเลยครับคืนก็ไม่ได้นอนกันเลยครับหนาวสุดขั้วตื่นมาเช้าๆแล้วก็ทานข้าวนะครับก็จะเป็นเมนูง่ายๆเช่นมาม่าโจ๊กแต่ปรากฏว่าของที่เราเตรียมมาเหลือครับเหลือเยอะด้วยสุดท้ายเราก็ต้องทิ้งมีแบกกลับมาบางส่วนครับเสียดายเลยเอามาเยอะเกินไปอะนะเราเริ่มออกกันมาจากที่ตั้งแคมป์ประมาณ8จากจุดตั้งแคมป์จนถึงทางออกถนนดำประมาณ3 กิโลถือว่าไม่ไกลมากเท่าไหร่ครับ
เป็นไงน้ำมนต์ ได้นะ โอ้
เห็นตั้งแต่แรกเลย
ทางนี้ก็เป็นทางออกจากป่านะระยะประมาณ3 กิโล ทางไม่ค่อยยากเท่าไหร่เป็นลักษณะพื้น ชื้นๆในป่าดงดิบอากาศค่อนข้างเย็น สัมผัสได้ประมาณสัก22 องศาได้ ในเวลาประมาณ9 โมงนะครับ
ก็ทางก็ไปเรื่อยๆครับ เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยอากาศหนาวมากๆทั้งถุงนอนทั้งอะไรเอาไม่อยู่ครับไม่ค่อยได้นอนแล้ว ลมหนาวขนาดเราพยายามอยู่ในที่ที่มันแบบ กันลมนะครับไม่ได้ อยู่ในพื้นที่โล่ง แต่ก็ยังแบบหนาวจนนอนไม่ได้ เช้านี้ก็เลยไม่ค่อยได้สดใสเท่าไหร่ นอนน้อย มาดุดเดินป่า สำเร็จแล้วครับ ทางออกครับ ว้าว ถนนดำ ว้าว
ลื่นลื่น
ถนนดำถนนดำ โอ้
เย้ชนะแล้ว
ชนะแล้วชนะไปด้วยกัน
เขาบอกว่าอะไรเนี่ย
ตอนนี้เราออกจากป่ามาแล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่ภูทับเบิก
ซ้ายขวาหรือซ้ายครับ
11 ชีวิตนะฮะ
ขวาขวา
อ๋อน่า
ไปเรื่อยๆนะ
ทางนี้ก็
ไม่ใช่ไม่กดบทนะ
สบายสบายแล้วหลังจาก
ไอ้ยิ่งเครื่องใหญ่ๆนี่เครื่องตัวดีเลย
กินนอนกันในป่ามา
ไอ้ตัวใหญ่นี่แม่ง แป๊บเดียวแม่ง60ไม่เกรงใจเครื่องไอ้เหี้ย
ตอนนี้ผมเป้เบาขึ้นเยอะเลยเพราะว่า น้ำลดหายไปเยอะมาก กำลังไปภูทับเบิก
เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของทริปแล้วนะครับ จริงๆ อยากนอนต่อสัก2 คืนด้วยซ้ำไป อากาศดีๆ ยอดภูเขาผ่านมาจนเกือบปี ตอนนี้ยังฝังอยู่ในใจอยู่เลยครับ ทั้งความสวยงาม ทั้งความเยือกเย็น ถนนพุทธเบิกที่เราขี่ล้อลงมากันนั้น ลมปะทะหน้าเหมือนโดนมนต์สะกดไอแดดและหมอกเมฆคลื่นลมที่ไหลผ่านทุกอณูของร่างกายอยากจะหยุดเวลาไว้ณตรงนี้เหลือเกินทริปนี้ผมให้ชื่อทริปว่ายอดพลังพิชิตผาตัดเราผ่านมาได้ด้วยใจกันล้วนๆ ทุกๆ คนเป็นทีมที่สุดยอดและเก่งกันมาก 11 คนที่ไปพิชิตผาตัด 1 2 3 ตั๋วเพลงกันมาเป้หนักๆ และคนและล้อไม่เป็นอะไรเลย มีพลังอย่างเดียวอาจจะไม่พออาจจะต้องใช้โชคด้วย กลุ่มเราที่ไปนั้นก็ถือว่าโชคดีพอสมควรครับ ภาพและวิดีโอที่ผมถ่ายมาทั้งหมดนี้ อาจจะแสดงช่วงเวลาหนึ่งได้แค่ช่วงสั้นๆ จริง ๆ แล้วเราเจออะไรกันมากกว่านี้ครับ แต่อย่างน้อยมันก็เป็นเครื่องการันตีได้ว่า 11 คนที่ขี่ล้อกันมานั้น ได้ไปพิชิตยอดผาตัดและไปนอนที่ตัวเพลง แล้วลงมาภูทับเบิกอย่างปลอดภัยครับ เรื่องราวมากมายที่เราผ่านกันมา ตั้งแต่วางแผนเดินทาง ซื้อของกิน เส้นทางขี่ล้อ รวมถึงจุดที่เรานอน ผิดแผนและมีปัญหากันหมดแต่เราถือคติว่าทุกปัญหามีทางแก้ ทุกเรื่องแย่มีทางออก ขอให้ทุกคนสนุกกับชีวิตแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction.